ว่า KR เขาเรียกว่า KR รุ่นมัดไฟ หมายความว่าอย่างไร KR มัดไฟหมายความว่าไม่มีกล่องไฟ เดี๋ยวผมก็จะบอกว่าอ่าถ้าใครอยากทำเองที่บ้านก็คือ เนี่ย ตัว T นะครับ เส้นตัว T แล้วก็ขีดตัว T ปุ๊บ มาหน้าตัว T สิบห้ามิล
Sorry ass D J.
สวัสดีวัยรุ่นภูทร วันนี้เราก็มาแปลงแถบ KR ใส่กล่องแดดนะครับ ทีนี้มันจะมีหลายคนอาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้ ว่า KR เขาเรียกว่า KR รุ่นมัดไฟ หมายความว่าอย่างไร KR มัดไฟหมายความว่าไม่มีกล่องไฟ นี่สำหรับแม่เหล็ก เขาเรียกว่ารุ่นใบพัดหรือรุ่นที่มีมัดไฟไม่มีกล่องไฟนะครับ ให้สังเกตนะครับ ทีนี้เวลาเราทำแถบวางแถบอะความหนาของแถบจะไม่เท่ากัน เพราะอะไรเรามาดูกัน คือ diameter ของตัวนี้มันอยู่ที่วัดรวมนะครับ วัด diameter หมายถึงเส้นผ่าศูนย์กลาง ได้ที่ร้อยสิบแปดมิลร้อยสิบแปดมิล แล้วถ้าเป็นแม่เหล็กตัวที่มีกล่องไฟ เช่นเซอร์ปิโก้หรือ KR ตัวที่มีกล่องไฟอ่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางมันอยู่ที่ร้อยยี่สิบมิล อยู่ที่ร้อยยี่สิบมิลนะครับ diameter อยู่ที่ร้อยยี่สิบมิล ฉะนั้นมันก็จะกว้างกว่าสองมิล ก็คิดไปข้างละมิล แล้วทีนี้ตัวความสูงของแถบของรุ่นที่มีกล่องไฟจะสูง จะสูงสองมิล แล้วตัวที่ไม่มีกล่องไฟรุ่นมัดไฟจะสูงสามมิล เพื่อกับขา pulser ที่ให้มันลงตัว ความยาวแถบที่หกนะครับหกสิบเอ็ดมิลเนี่ยที่สำคัญคือความสูงของแถบแม่เหล็ก ถ้าเป็นตัวเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งร้อยสิบแปดต้องสูงสามมิล เดี๋ยวเราเชื่อมเสร็จก็เดี๋ยวต้องกลึง เพื่อให้หน้าสัมผัสมันได้นะครับก็งานเชื่อมพอดูได้ไม่ถึงกับฝีมือมาก <laughs> ก็มาดูรอยเชื่อมนะครับใกล้ๆ ก็ประมาณนี้นะครับใช้งานได้นะครับแต่ไม่ถึงบ้ากับขั้นเทพนะครับเดี๋ยวเราจะไปกลึงล้างอีกทีหนึ่งก่อนส่งงานอ่าถ้าใครอยากทำเองที่บ้านก็คือ เนี่ย ตัวทีนะครับเส้นตัวทีเราก็ขีดตัวทีปุ๊บ มาหน้าตัวทีสิบห้ามิล แล้วก็วัดจากนี้ไปนี้หกสิบเอ็ด นะครับเข้ามาข้าง สิบมิล แค่นี้นะครับง่ายๆสไตล์ภูทรเดี๋ยว ในเมื่อเราเชื่อมแถบวางแถบเสร็จแล้วเราก็ต้องมากลึงนะครับ มากลึงล้างหน้านะครับล้างหน้านิดหนึ่งเพื่อให้มันเรียบเสมอ โอเคนะครับหลังจากล้างหน้าเสร็จก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า สำหรับแถบแม่เหล็ก KR อ่ากล่องแดด หกสิบเอ็ดมิล ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ใครอยากจะ ฝากมาให้ต่อนะครับส่งมาให้ทำก็ยินดีนะครับ ก็ประมาณหนึ่งวันสองวันประมาณนี้นะครับ โอเควันนี้ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆเผื่อใครทำเองที่บ้านนะครับ แม่เหล็กใบพัดกับแม่เหล็กมีกล่องไฟไดมิเตอร์หรือเส้นผ่าศูนย์กลางจะไม่เท่ากัน นะครับฝากไว้ด้วยวันนี้ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ